เปลวไฟหุไทย คุณเคยสงสัยไหมว่าความเงียบบางครั้งสามารถเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดได้ คืนนี้ความลับที่ถูกซ่อนไว้กำลังรอการเปิดเผย และหนึ่งการสบตาเพียงครั้งเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้ตลอดไป แต่รอนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความลึกลับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเหตุการณ์ต่อไปจะพาไปสู่ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเงียบนี้ หรืออยากฟังเรื่องราวเข้มข้นแบบนี้อีก เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่กด subscribe เลยตอนนี้ บอลลูนที่ใช้แสดงว่ากำลังพูดอยู่และคอมเมนต์ไอเดียของคุณว่าตอนต่อไปคุณอยากให้เกิดอะไรขึ้น สามถึงสี่ ความเงียบของฉันคือการล้างแค้นของฉัน ค่ำคืนหนึ่งในกรุงเทพเสียงฝนโปรยปรายลงบนถนนเก่าแก่ย่านเยาวราชไฟนีออนสะท้อนกับหยดน้ำเหมือนประกายแห่งความลับที่ไม่มีใครพูดถึง ฉันเดินผ่านตรอกแคบที่เต็มไปด้วยกลิ่นธูปจากศาลเจ้าเล็กๆผู้คนยังคงจับจ่ายเสียงหัวเราะเสียงเรียกขายของแต่ในใจฉันกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ทุกคนมองเห็นเพียงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งก้มหน้าถือถุงผักจากตลาดแต่ไม่มีใครรู้ว่าฉันกำลังซ่อนบาดแผลที่ลึกที่สุด เขาเคยเป็นทุกสิ่งในชีวิตฉัน เขาเคยสัญญาว่าจะไม่ทิ้งฉันแต่สุดท้ายเขากลับทิ้งฉันไว้กลางเงามืดและทำให้ฉันกลายเป็นคนที่ไม่มีเสียง ในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ฉันเคยเติบโตเสียงระฆังวัดดังขึ้นในยามเช้ากลายเป็นเหมือนเสียงที่เตือนฉันเสมอว่าทุกสิ่งที่เรารักสามารถหายไปในพริบตา ฉันไม่เคยตอบโต้อะไรเลย แม้แต่วันที่ถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีฉันก็เพียงเงียบ แม้แต่วันที่ความจริงถูกบิดเบือนฉันก็เพียงเงียบ แต่เขาไม่รู้ ว่าความเงียบนั้นกำลังคมกว่ามีด และกำลังค่อยๆกลายเป็นไฟที่แผดเผา ทุกคืนฉันนั่งอยู่ริมระเบียงไม้เก่าๆมองแสงไฟจากเรือหางยาวที่แล่นผ่านเหมือนภาพความทรงจำที่ไม่ยอมจางหาย ฉันนึกถึงคำพูดที่ไม่เคยพูดออกไป คำตอบที่ยังคงติดอยู่ในอก และความจริงที่ถ้าถูกเปิดเผยจะทำให้เขาไม่เหลือที่ยืน ผู้คนรอบตัวเริ่มสงสัยว่าฉันทำไมถึงเงียบ พี่สาวในตลาดถามฉันทุกครั้งที่เจอ ทำไมไม่พูดอะไรเลยล่ะ แต่ฉันเพียงยิ้มและก้มหน้า เพราะฉันรู้ดีว่า วันที่ฉันเลือกจะพูดมันจะไม่ใช่เสียงธรรมดาอีกต่อไป มันจะเป็นเสียงที่เปลี่ยนทุกอย่าง คืนนี้ฉันเดินผ่านหน้าวัดใหญ่เสียงพระสวดดังก้องไปทั่วท้องฟ้าฝนหยุดตกท้องฟ้ากลับเงียบผิดปกติ ฉันยืนมองรูปปั้นพระพุทธรูปที่สะท้อนแสงไฟ เหมือนมันกำลังถามฉันว่าฉันพร้อมหรือยังที่จะปลดปล่อยความจริง และในความเงียบนั้นเองฉันรู้สึกได้ว่าเขากำลังเฝ้ามองฉันอยู่จากที่ไหนสักแห่ง เหมือนรู้ว่าเวลาของเขาเหลือน้อยลงทุกที สายลมยามค่ำพัดแรงจนธงที่แขวนอยู่หน้าวัดสะบัดเสียงดังกราวฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นความรู้สึกเหมือนถูกลมหายใจของใครบางคนพัดซ้อนเข้ามาใกล้ ริมฝีปากฉันสั่นน้อยๆแต่ฉันยังคงเงียบดวงตาจับจ้องไปที่เงาดำซึ่งแวบผ่านข้างศาลเจ้าเก่า เงานั้นคุ้นตาเกินกว่าจะเป็นเพียงคนแปลกหน้า ฉันรีบก้าวเดินไปข้างหน้าถนนเงียบไร้ผู้คนแม้แต่สุนัขจรที่มักนอนข้างร้านขายก๋วยเตี๋ยวยังหายไป ความเงียบกลายเป็นเพื่อนร่วมทางและมันทำให้ทุกย่างก้าวของฉันชัดเจนเกินไป ใจฉันเต้นแรงแต่ก็ยังไม่พูดอะไรออกมา เพราะฉันรู้คำพูดแรกที่หลุดออกไปมันต้องเป็นคำพูดที่เขาไม่เคยคาดคิด ฉันหยุดที่สะพานไม้เล็กๆริมคลองแสงไฟจากบ้านเรือสะท้อนผิวน้ำเป็นระยิบระยับฉันก้มลงมองน้ำเห็นใบหน้าตัวเองในเงา ใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลที่ไม่มีใครมองเห็น แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นข้างหลัง ช้าๆหนักแน่นใกล้เข้ามาเรื่อยๆฉันไม่หันกลับแต่รู้แน่ว่าเป็นเขา หัวใจฉันราวกับถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น ฉันยืนเงียบฟังเพียงเสียงก้าวเดินที่กำลังจะหยุดลงข้างหลังฉัน เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่เสียงแผ่วต่ำจะเอ่ยขึ้น เธอคิดว่าความเงียบจะช่วยอะไรได้งั้นเหรอ ฉันยังคงเงียบ เพราะนี่คือการเริ่มต้นของการล้างแค้นที่แท้จริง สายตาของเขาจับจ้องมาที่แผ่นหลังฉันราวกับพยายามเจาะลึกเข้าไปในความคิดที่ฉันไม่เคยเปิดเผย ความเงียบในค่ำคืนนั้นหนักหน่วงจนได้ยินเสียงน้ำไหลกระทบเสาไม้ใต้สะพานชัดเจน ฉันค่อยๆหันหน้าช้าๆดวงตาของเราสบกันใต้แสงไฟสลัว เขายังเหมือนเดิมใบหน้าเย็นชาแววตาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจว่าฉันไม่มีวันกล้าโต้กลับ ริมฝีปากเขาเหยียดยิ้มเล็กน้อย เธอคงลืมไปแล้วว่าใครเป็นคนกำหนดทุกอย่าง เสียงนั้นก้องสะท้อนในหัวฉันเหมือนค้อนที่ทุบลงซ้ำๆแต่ฉันยังไม่พูด ฉันเพียงยกคิ้วขึ้นน้อยๆสบตาเขาโดยไม่หลบ เพราะฉันรู้ว่าความเงียบนี้กำลังทำให้เขาหวั่นไหวทีละน้อย ลมพัดแรงขึ้นจนสายสร้อยที่ห้อยอยู่บนคอฉันแกว่งไปมา เขามองมันด้วยสายตาแข็งกร้าว สร้อยเส้นนั้นเธอไม่ควรมีมันอยู่ด้วยซ้ำ ฉันยกมือแตะสร้อยเบาๆความทรงจำเก่าแล่นเข้ามามันคือสิ่งเดียวที่เชื่อมโยงฉันกับความจริงที่เขาพยายามปิดบัง ดวงตาฉันสั่นไหวแต่ริมฝีปากยังคงปิดสนิท เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าว กลิ่นบุหรี่ที่คุ้นเคยปะปนกับกลิ่นฝนที่เพิ่งตกลงมาทำให้บรรยากาศยิ่งกดดัน พูดออกมาเถอะเขากระซิบเสียงต่ำหรือเธอจะรอให้ฉันเป็นคนพูดแทน ฉันก้มหน้าหายใจเข้าลึกๆหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา แต่ยังคงเก็บงำทุกถ้อยคำไว้ในเงียบงัน เพราะฉันรู้ ถ้าฉันเอ่ยเพียงคำเดียวความลับทั้งหมดจะไม่มีวันย้อนกลับไปได้อีก ฝ่ามือของฉันกำสร้อยแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นมาราวกับมันคือกำลังใจเพียงชิ้นเดียวที่ฉันเหลืออยู่ เขายกคางขึ้นเล็กน้อยมองฉันด้วยสายตาเย่อหยิ่งเหมือนผู้ชนะ เธอเงียบได้อีกนานแค่ไหนกันเสียงของเขาเย็นจนทำให้ลมหายใจรอบข้างหยุดนิ่ง ฉันยังไม่ตอบร่างกายสั่นเล็กน้อยแต่ในดวงตาฉันแฝงแววบางอย่างที่เขามองไม่เห็น เงาของเราเคลื่อนไหวบนผิวน้ำใต้สะพานสะท้อนเหมือนภาพลวงตาที่บิดเบี้ยว เสียงกบร้องในทุ่งไกลๆคล้ายกลบเกลื่อนความกดดันแต่กลับยิ่งทำให้บรรยากาศหนาวเยือก เขาขยับเข้ามาใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจ เธอไม่กล้าหรอกเขากระซิบข้างหูเพราะถ้าเธอพูดทุกอย่างที่เธอเหลืออยู่มันจะพังทลายหมด ดวงตาฉันไหววูบแต่ริมฝีปากยังคงปิดสนิท ภายในใจกลับดังตะโกนเสียงก้องทุกความเจ็บปวดที่เคยกลืนลงไปกำลังผลักดันขึ้นมาจนแทบระเบิด ฉันเงยหน้ามองเขาตรงๆความเงียบที่ทอดยาวกำลังทำให้เขาเริ่มขยับตัวไม่มั่นคง แล้วจู่ๆเสียงระฆังจากวัดใกล้ๆก็ดังก้องกังวานไปทั่วราตรี เสียงนั้นเหมือนคำเตือนว่าความจริงกำลังจะถูกปลดปล่อยออกมาในไม่ช้า เขาหันมองไปทางวัดชั่วขณะก่อนจะหันกลับมา สายตาเต็มไปด้วยความกังวลที่เขาพยายามปิดบัง ฉันก้าวถอยหลังเพียงก้าวเดียว เงาของเขาไหวๆในสายตาฉัน และในวินาทีนั้นฉันรู้ว่าเขากำลังกลัวสิ่งที่ฉันยังไม่ได้พูดออกมา เสียงลมหายใจของเขาหนักและถี่ขึ้นเหมือนคนที่พยายามซ่อนความสั่นไหวไว้ใต้ใบหน้าที่แข็งกร้าว แววตาที่เคยมั่นใจเริ่มมีรอยแตกเล็กๆปรากฏขึ้น ฉันยืนนิ่งไม่ขยับไม่พูด แต่สายตาของฉันบอกทุกอย่าง มันคือการเงียบที่กรีดลึกลงไปในใจเขา เขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าวจนปลายรองเท้าชนเข้ากับขอบสะพานไม้ เสียงไม้ดังเอียดเบาๆเหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่าเส้นบางๆระหว่างความจริงกับความลับกำลังใกล้แตกหัก อย่าคิดว่าเงียบแล้วจะควบคุมฉันได้ เขากัดฟันพูดเสียงสั่นเล็กน้อยฉันต่างหากที่ถือทุกอย่างไว้ในมือ ฉันหลับตาสูดลมหายใจลึก ภาพวันเก่าๆผุดขึ้นมาวันที่ฉันเห็นเขาแอบทำสิ่งที่ไม่ควรทำวันที่ความจริงทั้งหมดเริ่มต้นขึ้น วันที่ทำให้ฉันรู้ว่าเขาไม่ใช่คนที่ฉันเคยเชื่อใจ ฉันลืมตาขึ้นอีกครั้ง มองตรงไปยังดวงตาของเขาโดยไม่กระพริบ ความเงียบยังคงครอบงำแต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยเสียงบางอย่างที่ดังในใจเขาเอง เสียงของความหวาดกลัว เขาสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อเห็นสายตาฉัน เหมือนเขารู้ว่าฉันพร้อมจะทำลายกำแพงที่เขาสร้างไว้เพียงแค่เอ่ยคำเดียว ทันใดนั้นลมแรงพัดจนเสื้อผ้าทั้งคู่ปลิวสะบัด สร้อยที่ฉันกำแน่นหลุดออกจากมือร่วงตกลงสู่ผิวน้ำส่งเสียงกระทบดัง ต๋อม คลื่นน้ำแตกกระจายเป็นวงกว้างราวกับเสียงสัญญาณที่บอกว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เขารีบก้มมองตามสร้อย สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีจากเย็นชาเป็นตกใจ ไม่เธอเก็บมันไว้ได้ยังไง น้ำเสียงของเขาสั่นเครือ และในวินาทีนั้นเองฉันก็รู้ว่าความลับที่เขากลัวที่สุดกำลังจะเผยออกมา เขายื่นมือออกมาทันทีราวกับจะคว้าสร้อยที่จมลงสู่ก้นน้ำแต่ก็สายเกินไป ผิวน้ำค่อยๆกลืนมันหายไปในความมืดเหลือเพียงวงคลื่นที่ยังสั่นไหว ฉันมองเขาด้วยสายตานิ่ง ริมฝีปากยังคงปิดเงียบแต่แววตาของฉันเต็มไปด้วยคำถามที่เขาไม่อยากเผชิญ เขาถอยหลังไปก้าวหนึ่งสีหน้าซีดเผือดเหงื่อซึมออกทั้งที่อากาศเย็นจัด เธอเธอไม่ควรมีมันมันควรถูกทำลายไปตั้งแต่คืนนั้นแล้ว เสียงของเขาสั่นเหมือนคนที่ฝันร้ายแล้วพยายามหนีแต่ไม่สำเร็จ หัวใจฉันเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม คำว่าคืนนั้นก้องสะท้อนในหัวเหมือนประตูแห่งความจริงที่ฉันพยายามตามหามาตลอดชีวิตกำลังถูกเขาผลักเปิดออกด้วยตัวเอง ฉันยังคงไม่พูด แต่ยกมือขึ้นแตะหน้าอกด้านซ้ายของตัวเองตรงตำแหน่งที่สร้อยเคยอยู่ การกระทำเพียงเท่านั้นก็เพียงพอให้เขาสะดุ้ง อย่ามองฉันแบบนั้นเขาพูดเสียงต่ำแทบจะกลายเป็นคำขอร้อง ถ้าเธอพูดออกมาทุกอย่างมันจะจบทุกอย่างที่ฉันสร้างมันจะพังหมด ฉันก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว เขาถอยหลังอีกหนึ่งก้าว เงาของเราไล่ตามกันบนสะพานไม้เก่าจนเหลือเพียงระยะห่างเล็กน้อย ลมยามค่ำพัดกลิ่นโคลนจากคลองขึ้นมาปะปนกับกลิ่นเหงื่อและความหวาดกลัว บรรยากาศกดดันจนทุกเสียงรอบข้างหายไป ฉันจ้องตาเขาอีกครั้ง ความเงียบของฉันในตอนนี้กำลังกลายเป็นคำตัดสินที่เขาไม่อาจหลีกหนีได้ เขาสูดลมหายใจแรงดวงตาแดงก่ำเหมือนสัตว์ที่จนมุม เสียงสะพานไม้ดังเอียดอีกครั้งเมื่อฝ่าเท้าของเขาถอยไปติดขอบจนแทบไร้ที่ก้าว หยุดมองฉันแบบนั้นเขาตะโกนเสียงสั่นดังก้องไปทั่วสะพาน แต่ยิ่งเขาตะโกนเสียงของเขากลับยิ่งสะท้อนความกลัวที่ไม่อาจปิดบัง ฉันยังยืนนิ่งดวงตาไม่ไหวติง ในความเงียบนั้นฉันสัมผัสได้ถึงการสั่นสะเทือนบางอย่างในใจเขา เหมือนกำแพงที่เขาสร้างขึ้นมากำลังพังทลายทีละน้อย เขายกมือขึ้นปิดหน้าหอบหายใจถี่ ไม่มันไม่จริงเธอไม่มีทางรู้ไม่มีทางเห็น แต่เสียงของเขาแตกพร่าราวกับคำโกหกที่ไม่สามารถปิดบังได้อีกต่อไป ฉันก้าวเข้าไปใกล้ช้าๆเงาของฉันทาบทับเงาของเขาจนเขาไม่มีที่ให้ถอยอีกแล้ว ทันใดนั้นเสียงกลองยาวจากงานวัดฝั่งตรงข้ามก็ดังขึ้นก้องไปทั่วท้องน้ำเสียงสนุกสนานนั้นตัดกับบรรยากาศตึงเครียดบนสะพานราวกับสวรรค์กำลังหัวเราะเยาะโชคชะตาของเขา เขาสบตาฉันอีกครั้งดวงตาสั่นไหวจนเห็นได้ชัด ริมฝีปากของเขาขยับเหมือนจะสารภาพบางอย่างแต่กลับหยุดชะงักกลางคัน ฉันยังคงเงียบ และความเงียบนั้นเองคือห่วงโซ่ที่กำลังบีบรัดเขาให้แตกสลายจากภายใน เขาทรุดตัวลงคุกเข่ากับสะพานไม้เก่าๆเสียงดังสะท้อนก้องไปทั่วความมืด มือทั้งสองข้างของเขากำเสื้อแน่นเหมือนจะฉีกออกจากกันหายใจแรงจนหน้าอกกระเพื่อมไม่หยุด เธอจะเอาอะไรจากฉันกันแน่เสียงเขาแผ่วเหมือนคนหมดแรง ถ้าอยากฆ่าก็พูดออกมาเลยทำไมต้องทรมานกันด้วยความเงียบแบบนี้ ฉันก้าวเข้าไปใกล้ร่างเงาของฉันปกคลุมเขาจนไม่เหลือช่องว่าง สายตาฉันไม่แม้แต่จะสั่นไหวแต่หัวใจภายในกลับเต้นรัวเหมือนกลองศึก ภาพคืนฝนตกครั้งนั้นแล่นวาบเข้ามาในหัวคืนนั้นที่เสียงกรีดร้องถูกกลบด้วยฟ้าร้องคืนนั้นที่สายฝนชะล้างเลือดลงสู่พื้นดิน คืนนั้นที่สร้อยเส้นนั้นเปื้อนเลือดและฉันเป็นเพียงพยานเงียบที่ไม่มีใครเห็น เขาสบตาฉันอีกครั้งดวงตาเบิกกว้างราวกับเขารู้แล้วว่าฉันจำได้ทั้งหมด ไม่เธอไม่ควรอยู่ที่นั่นเธอไม่ควรเห็นอะไรเลย เสียงสะพานไม้ใต้ตัวเขาดังลั่นเหมือนจะหัก ลมแรงพัดวูบจนผมเผ้าของฉันปลิวสะบัด ความเงียบในคืนนั้นกลายเป็นดาบที่กดลึกลงไปในจิตใจเขา เขาเริ่มสั่นทั้งตัวมือสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น ริมฝีปากเขาสั่นระริกเหมือนอยากสารภาพแต่กลับติดอยู่ตรงคอ ทุกวินาทีที่ผ่านไปความเงียบของฉันคือพันธนาการที่รัดคอเขาแน่นขึ้นเรื่อยๆฉันยืนอยู่เหนือเขามองสายตาที่สั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว ริมฝีปากเขาขยับแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา มือสั่นของเขากำเส้นไม้สะพานไว้แน่นราวกับพยายามยึดไว้กับโลกที่เขากำลังสูญเสีย สายฝนหยุดตกไปแล้วแต่ความเย็นกลับแผ่ซ่านทุกอนูร่าง ฉันสัมผัสได้ถึงแรงสั่นจากเขาเหมือนหัวใจของเขากำลังถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น เธอเธอจำทุกอย่างได้เสียงเขาเบาลงจนแทบเป็นกระซิบ ฉันยังคงเงียบ เพราะฉันรู้ว่าเพียงความเงียบนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาสะท้อนความจริงทั้งหมด ดวงตาของเขาเริ่มเอ่อคลอด้วยน้ำตา แต่เขากลับไม่ยอมให้ตัวเองร้องออกมา ความผิดและความลับทั้งหมดถูกบีบอยู่ในอก และความเงียบของฉันคือกุญแจที่ปลดล็อกมัน ฉันก้าวอีกก้าวใกล้ เงาของฉันทาบทับร่างเขาเต็มสะพาน เขาไม่สามารถถอยหนีไม่มีที่ให้หลบอีกต่อไป และในวินาทีนั้นฉันรู้ว่าเขาได้ยินเสียงความเงียบของฉันชัดเจนกว่าคำพูดใดๆหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออก เขาสั่นเทาราวกับจะพังทลาย และฉันยังคงยืนนิ่ง ปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่ล้างแค้นแทนฉันทั้งหมด เขาก้มหน้าลงมือหยุดสั่นเล็กน้อยแต่ร่างกายยังสั่นสะท้าน ดวงตาแดงก่ำจับจ้องพื้นน้ำตาไหลออกมาแต่ริมฝีปากยังปิดสนิท เหมือนเขาพยายามกลืนความผิดทั้งหมดกลับไปในใจแต่ก็ไม่อาจทำได้ ฉันก้าวเข้าใกล้ขึ้นอีกที แสงไฟจากโคมวัดสะท้อนบนใบหน้าของเราทั้งสองราวกับฉากหนึ่งในฝันร้าย หัวใจเขาเต้นแรงจนได้ยินเสียงในความเงียบ และฉันสัมผัสได้ถึงทุกความกลัวความละอายและความผิดที่เขาพยายามปกปิดมาตลอด ฉันฉัน เขาพยายามพูดแต่คำพูดติดคอ ทุกถ้อยคำเหมือนถูกดึงกลับไปด้วยมือที่มองไม่เห็น ความเงียบของฉันกดทับเขาไว้แน่นเกินกว่าคำใดจะสู้ ฉันยกมือแตะไหล่เขาเบาๆ ความเงียบในตอนนี้หนักแน่นเหมือนน้ำหนักแห่งความจริง และเขาก็รู้ดีว่าไม่มีใครจะช่วยเขาได้อีกแล้ว สายฝนกลับมาตกปรอยเบาๆ น้ำหยดกระทบสะพานไม้เป็นจังหวะ แต่เสียงนั้นกลับไม่ได้เบาใจใคร กลับทำให้ทุกความทรงจำคืนฝนคืนนั้นกลับมาอีกครั้ง เขาก้มหน้าแน่น ร่างกายสั่นสะท้าน และในความเงียบที่ยาวนานนั้น ฉันรู้ว่าเขาได้เห็นความจริงทั้งหมด แต่ยังไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไรต่อไป ฉันก้าวเข้ามาใกล้เขาอีกครั้ง แสงไฟคมมาส่องลงบนใบหน้าที่ซีดเผือดของเขา ดวงตาที่เคยเยือกเย็นกลับสั่นไหวราวกับกระจกที่แตกเป็นเสี่ยงๆเขาสะดุ้งเมื่อฉันเอียงหน้าเข้าใกล้ ลมหายใจของเราสองคนปะทะกันในความเงียบ ฝนโปรยปรอยลงบนเสื้อทำให้ร่างกายเย็นเยือก แต่หัวใจฉันกลับร้อนแรงด้วยพลังบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอเธอกำลังทำอะไร เสียงเขาแผ่วลงจนแทบฟังไม่ได้ แต่สายตาของเขาพูดชัดเจนกว่าใครๆว่าเขากำลังกลัวที่สุด ฉันยิ้มเล็กน้อย ไม่พูดสักคำ เพราะรู้ดีว่าเพียงแค่สายตาความเงียบและการรอคอย มันก็หนักหน่วงเพียงพอที่จะทำลายเขาได้ทั้งหมด เขาหันหน้าไปทางแม่น้ำ สายตาเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน เหมือนกำลังพยายามหนีแต่ก็รู้ดีว่าไม่มีทางหนีไปไหน ความลับความผิดและความทรงจำที่เขาซ่อน กำลังถูกความเงียบของฉันกักขังไว้ ฝนตกหนักขึ้น เสียงน้ำกระทบสะพานดังเป็นจังหวะ และในวินาทีนั้น เขาก็เริ่มรู้ว่าความเงียบของฉัน ไม่ได้เป็นแค่การไม่พูด แต่มันคือการล้างแค้นที่ไม่มีใครเห็นแต่ทุกคนต้องรู้สึก ฉันก้าวถอยหลังเล็กน้อยให้ระยะห่างพอเหมาะ ฝนโปรยปรายลงบนหัวเราะและไหล่ของเราทั้งคู่เปียกโชก แสงโคมสะท้อนบนผิวน้ำเป็นประกายพร่าเหมือนภาพฝัน เขายังคุกเข่าหัวเงยขึ้นมองฉันสายตาที่เคยแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความอ่อนล้า ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา เพียงแค่ความเงียบของฉันหนักแน่นและชัดเจนมากพอที่จะบอกทุกอย่าง ฉันค่อยๆหันหลังเดินจากไปบนสะพานไม้เก่า ปล่อยให้เสียงฝนและคลื่นน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยากระบบทุกย่างก้าวของฉัน แต่ในสายตาเขาภาพของฉันยังคงอยู่ และความเงียบของฉันจะตามเขาไปตลอด คืนนี้ความเงียบของฉันจบลงด้วยความสงบ แต่สำหรับเขามันคือการเริ่มต้นของความจริงที่เขาต้องเผชิญ ฉันจากไปท่ามกลางเสียงฝนและไม่มีใครได้ยินคำลาของฉัน เพราะบางครั้งความเงียบคือการล้างแค้นที่ทรงพลังที่สุด